เพื่อนๆ รู้กันไหมว่าใต้ทะเลลึกมีปลาหมึกที่ชื่อว่าปลาหมึกแวมไพร์แต่ไม่ดูดเลือดนะ 1. ชื่อฟังดูน่ากลัว แต่จริงๆ มันไม่ได้ดูดเลือด แม้จะชื่อว่าปลาหมึกแวมไพร์แต่อาหารของมันคือเศษซากเล็กๆ ที่ลอยตกจากผิวน้ำ 2. อยู่ได้ในทะเลน้ำลึกที่แทบไม่มีออกซิเจนปลาหมึกแวมไพร์มีเลือดที่มีฮีโมไซยานินสูง ซึ่งจับออกซิเจนได้ดีมาก ทำให้สามารถอยู่รอดในที่ที่มีออกซิเจนเพียง 3% ของระดับผิวน้ำได้ 3. เรืองแสงได้เหมือนดาวกลางทะเลลึกปลาหมึกแวมไพร์ใช้แสงนี้เพื่อพรางตัวหรือหลอกล่อศัตรู 4. มีเสื้อคลุมเหมือนผีดูดเลือดจริงๆ เมื่อมันถูกรบกวน มันจะกลับแขนเข้าด้านในทำให้หนามเล็กๆ ภายในแขน ชี้ออกมาคล้ายฟักทองมีหนามเป็นท่าป้องกันตัวสุดแปลกที่ดูทั้งน่ากลัวและน่ารักในเวลาเดียวกัน 5. เป็นฟอสซิลมีชีวิตแห่งท้องทะเลมันเป็นสัตว์โบราณที่อยู่มานานกว่า 300 ล้านปีแล้วนะ สุดยอดเลยปลาหมึกแวมไพร์ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดใช่ไหมล่ะ ใครชอบอย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป